เอาใจเด็กหง
ฉลองให้ซาร่าหน่อยยิง2ประตู200 ประตู
จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นแบบเกม 4-4 นี่ขึ้นเพียงแต่ว่าแฟนลิเวอร์พูลเขาก็มีเยอะอะก็ต้อง
อ่ะ
เออ
แล้วเขาแบบชนะสวยด้วยไง ฉลองให้ซาร่าแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลก็ฟอร์มยอดเยี่ยมนะเมื่อวานนี้ก็ชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-0 เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็แต่ว่าในเกมเนี่ยสองคนเนี้ย เขาก็ทักทายเขาคุยกันตลอดนะในเกมก็คุยกันนะครับหลังจบเกมก็
อืม
เรียกว่ากอดคอเดินคุยกันนานเลยนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ 3-0 ซึ่ง เป็นความเด็ดขาดที่มีมากกว่าอันนี้เป็นลูกที่ซาร่าหม่ง ลูกที่2ของตัวเองอะนะหม่งแบบโล่งๆเข้าไปเลย
ค่ะ แล้วมงแบบปกติมงเขาต้องกระโดดแต่ซาร่าบอกยืนมงเฉยๆก็ได้
นี่ลูกที่ 3 อันนี้ยืนหม่ง ใช่ใช่แล้วนี่โชต้าก็ยิงอีกลูกหนึ่งซาร่ายิง2ประตูนะครับก็เท่ากับว่าเขายิง ประตู ในอังกฤษเนี่ย200ประตูละ198ประตูเป็นของลิเวอร์พูลนะครับอีก2ประตูเนี่ยทำตอนที่อยู่กับเชลซี
ค่ะ
ครับ
นะแล้วก็ 3-0 เนี่ยเจนคล็อปให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับก็บอกว่าก็เป็น ผลงานในสนามที่ยอดเยี่ยมผลงานแข่งขันก็ออกมายอดเยี่ยม แล้วคู่ต่อสู้อย่างเบรนท์ฟอร์ดก็ น่ากลัวเป็นทีมที่น่ากลัวอันตรายดูแล้วมันแบบหัวใจมันเต้นแบบไม่เป็นจังหวะเลยเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ด เล่นลูกตั้งเตะก็อันตราย
อืม
นะหรือว่าในบางจังหวะเขามีไอเดียเจนคล็อปพูดถึงไอเดียในการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดคือ
ค่ะ
มันอธิบายลำบากเหมือนกันนะแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดหาวิธีในการเล่นงานลิเวอร์พูลได้อย่าง บางทีจังหวะโยนยาวขึ้นไปที่ครึ่งแรกอะเอมบูโม่หลุดเดี่ยวเลย ก็มีนั่นต้องใช้อาริซงเนี่ยก็ต้องออกมาเรียกว่างัดฟอร์มสุดยอดออกมาป้องกันไว้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคู่แข่งที่อันตรายมากซึ่งคล็อปยอมรับจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็
อืม
จำไม่ได้เหมือนกันว่าใครจ่ายบอลให้เอมบูโม่ลูกนั้นนะแต่ว่าในสถานการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหคือทีมมีสิทธิ์เสียประตูได้เลยนะแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องชม นักเตะทุกคนนะครับที่ลงสนามไปแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะเขาบอกว่ามันไม่ใช่สัปดาห์ที่ง่ายเลยแล้วก็ ทีมต้องเล่นอย่างต่อเนื่อง เจอกับคู่แข่งที่ยากลำบากนะครับในแง่การจัดทีมก็ต้อง หมุนใช้นักเตะให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็ ทุก ในภาพรวมก็ถือว่าโอเคได้3คะแนนก็ถือว่าคู่สมควรถ้าว่ากันด้วยโอกาสแล้วก็รูปเกมที่เกิดขึ้นนะครับขณะเดียวกันซาร่านะครับนักข่าวก็ถามว่าซาร่ายิงประตูที่200ในอังกฤษแล้วเนี่ยโอ้โห คล็อปก็บอกว่าซาร่าเนี่ยแต่ละเกมเนี่ยมันยากนะเพราะว่าเขาเจอคู่แข่งอย่างน้อย2คนเนี่ยอยู่ข้างๆตัวตลอดแต่เขาก็ยังเก็บบอลได้และอย่างวันนี้ก็ยังยิงอีก2ลูกนะครับประตูแรกก็เขาใช้คำว่ามันบ้าไปแล้วก็คือแบบ
ค่ะ
ความนิ่งในการจบสกอร์ที่ดาร์วินนูนเยสไหลให้อะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซาร่าเป็นนักเตะที่พิเศษจริงๆคือนักเตะ ที่ยิงได้ต่อเนื่องขนาดนี้โอ้โหมันแต่ละเกมมันไม่ใช่ว่าคู่แข่งจะปล่อยให้คุณว่างถูกไหม
ใช่
พวกคนที่ ส่วนใหญ่นะไอ้พวกกองหน้าที่เขาแบบว่าระเบิดฟอร์มแบบฤดูกาลแรกขึ้นมาตุ้ม แล้วมันหายไปอ่ะมันไม่ใช่เพราะว่าเขาฟอร์มตกหรืออะไร
อืม คือโดนคู่แข่งจับทางได้นะไง
คู่แข่งเขาก็ล็อกแบบ
เออ
พยายามศึกษาวิธีการเล่นของคุณเพราะฉะนั้นการที่คุณยิงแบบ
ครับ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องฤดูกาลละ20ขึ้น20ประตูขึ้นไปหลายฤดูกาลต่อเนื่องกันเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงตัวเขาเองก็ไม่หยุดพัฒนาด้วย
ใช
ครั่บ
นะทีนี้ เดี๋ยวพอพัก FIFA Day แยกย้ายกันไปเตะให้ทีมชาติกลับมาเนี่ยลิเวอร์พูลเอาอีกแล้วเตะคู่แรก
งานหนักเลย
หัวมันไม่ใช่แค่นั้นมันเตะคู่แรกอีกแล้ว
อ๋อแต่คู่แรกสถิติไม่ดีถูก
มันเตะ
อืม
ไหมคะ
ฤดูกาลที่แล้วไม่ดีแต่ฤดูกาลนี้คือ
ก็ดีอย่างต่อเนื่องนะเออ
ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเพียงแต่ว่า การไปรับใช้ชาติมาคือมันไม่ใช่แค่ว่านักเตะส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปเดินทางใกล้ๆ
ครับ
นักเตะมันกระจายไปหมดเอนโดกลับไปญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ถูกไหม
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วพวกแก๊งอเมริกาใต้อะโคลอมเบียอุรุกวัยพวกเนี้ยอาร์เจนตินาเนี่ย
ครับ
ข้ามทวีปกลับไป
อืม
ครับ
แล้วกว่าจะเตะเสร็จวันพุธ
เดินทางกลับมา
พฤหัสเดินทางกลับมา
เสาร์เช้า
พักศุกร์เสาร์เตะแล้วไม่ได้เตะคู่ดึกเตะเที่ยงครึ่ง
แล้วเตะไวด้วย
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันกระจายการจัดโปรแกรมเนี่ยมันกระจายไปที่ทีมอื่นๆในระดับที่พอๆกันน่ะ มันก็คงไม่ เขาเรียกว่าก็คงไม่ใช่ว่า มี ไม่ได้ทำให้รู้สึกอะไรมากหรอกแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ครับ
ผมจำตัวเลขไม่ได้เหมือนกันนะรู้สึกว่าจะมากกว่า ทีมที่ ใกล้ที่สุดประมาณเท่าตัว
ค่ะ
อืม
โอ้ประมาณ10กว่าครั้งกับ 6-7 ครั้งประมาณเนี้ย
ก็นะทีมเขาเรียกว่าทีมแฟนคลับเยอะต้องการเวลา prime time หรือเปล่าเออถ้ามองอีกแง่นะฮะ <laughs> แต่ว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลรวมไปถึงกองเชียร์ก็เริ่มมีบ่นละเออนะ
มันก็มันก็ไม่ดีในสมมติอ่ะต่อลองคิดดูว่ากลับมาจากทีมชาติถ้าได้เตะวันอาทิตย์
จริงๆอะนะฮะ
มันก็ ใช่ไหม
จริงๆอะไอ matchday ที่เพิ่งกลับมาจากเกมทีมชาติมันไม่ควรมีนะไอเวลาทุ่มครึ่งอย่างเงี้ย
อืม
เออควรให้เตะนู่นเลยสี่ทุ่มไปเลยแล้วก็มีเวลาดึกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเวลาก็ได้
แบบอย่างน้อยก็ 4 ทุ่มใช่ไหม อีกสักนิดนึงไปตีสองบ้านเราตีสองอะไรเงี้ยใช่ไหม
ตีสองหรือตีสามก็ได้นะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลบ้านเรานะเขาเข้าใจ
นี่คือมันเที่ยงครึ่งนะ
แต่คือ
เออ
ของที่นู่นน่ะ
ในฤดูกาลนี้เนี่ยที่เราพูดคุยกันเรื่องโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มันแปลกๆเนี่ย
เออ
อืม
ไม่ใช่ครั้งแรกนะเพราะว่ามันอย่างเช่นแม้ว่าจะไม่มี FIFA Day แต่ว่ามีเกมกลางสัปดาห์แทนที่ทีมที่แข่งวันพฤหัสจะได้ไปแข่งวันอาทิตย์กลับได้มาแข่ง
อืม อืม
อืม
ว
ใช่วันเสาร์อะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
ันเสาร์อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะแปลกๆหรือแม้กระทั่งทีมใหญ่ๆแข่งเวลาเดียวกันชนกัน
ใช่แล้วรู้สึกสัปดาห์เนี้ยเอ้ยไอ้ฤดูกาลเนี้ย
อืม
พักทีมชาติกลับมาลิเวอร์พูลก็เตะคู่แรกนี่ตลอดเลยนะ
อืม ใช่นะฮะ
ครับ
แล้วก็เตะกับแมนซิตี้ด้วยนะกลับมาจากเกมทีมชาติเนี่ยโอ้โหคือวัดกันไปเลยอะว่าใครจะเป็นจ่าฝูง
อ่า อืม ใช่แล้วนี่เจนเขาก็บอกว่าคุณจัดเกมที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอลิเวอร์พูลเนี่ยมาอยู่ตอนเที่ยงครึ่งได้ยังไงนะฮะ
เออ
คนที่จัดโปรแกรมเนี่ย มันไม่รู้อะไรเลยเหรอคือนักเตะทีมชาติมันกระจายกันไปแบบ สองทีมเนี้ยนักเตะติดทีมชาติแบบทั้งทีมอ่ะถูกไหม
แต่ผมเชื่อนะเขาจัดแบบเนี้ยการตลาดแต่
อืม
อืม
เขาไม่ได้ห่วงไงว่านักฟุตบอลเดินทางมาเนี่ย
นั่นน่ะดิ
จะมีสภาพเป็นยังไง
คือถ้าจะฉีกมาเตะคู่เดียวอ่ะก็
เออ
ฉีกถอยไปข้างหลังก็ได้นี่ต่อถูกป่ะ
ถอยคือถอยไปข้างหลังเนี่ยนะ
เที่ยงคืนครึ่ง
อ่า
ฐานแฟนคลับเอเชียนะเขาอาจจะนอนดึกไม่ไหว
อ๋อใช่ใช่ใช่
อาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้
โอ้ยวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ต้องทำงาน
ถูกถูกถูก
คืออย่างบ้านเราเนี่ยนะอาจจะตีสองตีสามที่ได้ดูแต่
นอนดึกได้
เออ
ค่ะ
ต้องอย่าลืมนะว่าที่ญี่ปุ่นที่จีนที่เขาจะดูเนี่ยเขา
ญี่ปุ่น เกาหลีเนี่ย
เขาก็จะไปเช้า
ต้องนอนดึกมาอีก
เกาหลี 2
เลยนะ
ใช่
ชั่วโมงญี่ปุ่นเกาหลี2 ชั่วโมง
ญี่ปุ่นก็2
ใช่
ใช่ใช่
ชั่วโมง
อันนี้คิดว่านะที่เขาจัดโปรแกรมแบบเนี้ยเนื่องจากว่าช่วงเวลานี้มัน prime time ที่สุดที่
อืม
ค่ะ
แฟนบอลทั่วโลกที่เขาต้องการดูลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะผมมันเวลานี้มันดีสุดแล้วแต่หารู้ไหมว่านักฟุตบอลทั้งสองทีมเนี่ยกระอักเลือด
อืม ใช่ใช่ ถูกถูกถูก
นะโดยเฉพาะยิ่งพวกที่กลับมาจากอเมริกาใต้หรือว่ากลับไปจากมาจากเอเชียเนี่ย
อืม ใช่ใช่ว่าต้องนั่งเครื่องบิน
มัน jet lag นะ
เหมาลำมาเออ
อืม
ก็อย่างนักเตะลิเวอร์พูลแมนซิตี้เนี่ยเขาก็เดี๋ยวกลับลำเดียวกันพวกเอเดซอนพวกอะไรพวกนี้ที่บราซิลก็กลับมาด้วยกันจากอเมริกาใต้อะ
ค่ะ แล้วก็กลับมาแล้วก็มาแข่งกัน
แล้วก็ <laughs> กลับมาแยกย้ายเข้าสโมสรแล้วก็มาเตะกัน
อืม
นะพักวันเดียวกลับมาเตะกัน
อืม
แล้วมันเป็นความน่าสนใจตรงที่ณตอนเกมที่ซิตี้จะเจอกับลิเวอร์พูลจะเป็นการแย่งจ่าฝูงเลยนะ
อืม
อืมอืม
ถูกไหมเพราะว่าณตอนนี้ซิตี้นำห่างลิเวอร์พูลแค่คะแนนเดียวเท่านั้น
ใช่ใช่
ซึ่งคะแนนเดียวเกมนั้นๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดลิเวอร์พูลพลิกชนะนี่จ่าฝูงเลยนะ
ใช่ อ่า
เอาแล
อืม้
ว
ไอ เรา ก็แพ้มา
อ่า
เราก็แพ้มาเนอะ
ผมคิดถึงคำของพี่จอมเลยที่เขา
ค่ะ
ว่า
พูดในรายการ พวกพี่พรี่เขามาแน่
พวกพี่ๆอ่ะ
พวกพี่พรีเขามาแล้ว
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นนะ
เออ
เออ
แล้วก็โมฮาเหม็ดซาลาห์ก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับ2ประตูที่ยิงกับเชลซีเนี่ยเกิดขึ้นในฤดูกาล
เออ
2013-14 แล้วก็ 2014-15 แล้วก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยซัดไป
ค่ะ
198 ประตูเข้าไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิงครบ 200 ประตูในฟุตบอลอังกฤษเรียบร้อยก็เดี๋ยวรอฉลองอีก 2 ประตูข้างหน้าก็จะเป็น200 ประตูที่ยิงให้ลิเวอร์พูล
อ่า
ในอังกฤษอะไรแบบนี้นะครับแล้วซาร่าเนี่ยไม่มีตกจริงๆนะ
ต้องถูกต้อง
15 เกมลีกล่าสุดที่เล่นในแอนฟิลด์เนี่ยซาร่าก็ยิงไป 14 ประตูนะครับแล้วก็ 12 นัดในลีก หลังสุดเนี่ย ไม่ใช่12นัดในลีกหลังสุดก็คือฤดูกาลนี้12 นัดเนี่ยก็ยิงไป 10 ประตูนะครับ16 นัดในทุกรายการยิงไป 12 ประตูแล้วที่สำคัญก็คือมีส่วนร่วมกับการยิงประตูหรือว่า ส่งให้เพื่อนยิงหรือแอสซิสต์เนี่ย15 เกมติดต่อกันนะใน การเล่นในบ้าน ในพรีเมียร์ลีก
อืม
ซึ่ง 15 เกมติดต่อกันเนี่ยมันเทียบเท่าสถิติของอลันเชียเรอร์แล้วก็เธียรี่อองลี
อืม
ครับ
นะครับ ว่าไง
ก็ยิงไปเท่าไหร่นะ10ลูก
แล้วแอสซิสต์อีก4
ไล่จี้ ไล่จี้ฮาแลนด์ไงก่อนหน้าที่ฮาแลนด์เขาจะลงเจอกับเชลซีเพราะว่าลิเวอร์พูลเตะก่อน
อืม อืม
ฮาแลนด์ยิงไป11ซา
อืม
อืม
ร่ายิงไป10แบบไล่จี้แล้วไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วที่ฮาแลนด์เขานำแบบสบายๆอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม เออนำโด่งเลยใช่ใช่
เออ
แล้วก็ มีข่าวว่าเกมที่จะกลับมาเตะกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่หลัง FIFA Day นี้นะ
ค่ะ
มีนาคม
เลขสองอ่ะ
เลขสอง
เลข 2มีนาคมปีหน้าเนี่ยอัฒจันทร์ฝั่งเนี้ยก็จะ ต่อเติมเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือล่าช้านะล่าช้า
อืม
ค่ะ
กว่ากำหนดไปนะครับ
ใช้ว่า Red Wall ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็กำแพงสีแดงไง
แต่คล้ายๆดอร์ทมุนด์ Yellow Wall อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
อืม
ไม่แต่ฝั่งนี้มันเป็นอัฒจันทร์2ชั้นแล้วมีทีมเยือน
อ่
อืม
คือถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องฝั่งอัฒจันทร์ฝั่ง
า
The Kop Stand ก็คือฝั่งตรงข้ามกับด้านนี้ด้านนี้คือ Anfield Road Stand
ค่ะ ค่ะ อืม
แฟนบอลทีมเยือนจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับจะอยู่ครึ่งหนึ่งของอัฒจันทร์ด้านล่าง ก็ ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะมีบางสนามที่อัฒจันทร์เป็นแบบ The Kop Stand ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอัฒจันทร์ชั้นเดียวอันนี้คืออัฒจันทร์2ชั้นถูกไหม
อ่าฮะ
ครับ
มี2ชั้นซ้อนกัน
เออ
ถ้าใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็น3ชั้นซ้อนกัน
อืม
แต่ว่าอัฒจันทร์ชั้นเดียวที่มันตีลาดยาวขึ้นไปจนสุดอ่ะ อัฒจันทร์พวกนี้มันจะแบบเหมือนมันจะมีเสน่ห์มันมีมนต์ขลัง Yellow Wall ของดอร์ทมุนด์ก็เป็นแบบนี้
ใช่
ลิเวอร์พูลก็เป็นแบบนี้นะ
อืม
ของ
อ๋อพี่ชี่ไม่เคยสังเกตเลย
แมนยูไนเต็ดเหมือนจะไม่มีนะสเปอร์ลองดูสเปอร์เนี่ยเขาสร้างสนามใหม่นะ
เออ ค่ะ
อืม
ซึ่งโดยคล้ายๆกับว่า โดยการสร้างสนามใหม่ส่วนใหญ่เขาก็เป็น2ชั้นหมดหรือ 3ชั้น
คือเน้นความปลอดภัยเป็นหลักไงสองชั้นอ่ะนะ
มันดูอาจจะแบบเรื่อง
เออใช่
แล้วก็การดูแลผู้คนด้วยเพราะมันก็แบ่งเป็นสองโซนเลยชัดเจน
มันอาจ ใช่มันจัดใช่จัดโซนชัดเจนแต่สเปอร์เนี่ยสร้างสนามใหม่แท้ๆนะแต่ว่าอัฒจันทร์ฝั่งหนึ่งอ่ะ เขาเป็นอัฒจันทร์ ชั้นเดียวยาวขึ้นไปเลย
เออ
อืม
ตอนนี้สเปอร์ก็เป็นสนามที่มีอัฒจันทร์ชั้นเดียวเนี่ยที่จุคนได้มากที่สุดในอังกฤษ
ครับ
นี่แล้วก็
พี่ชี่ไม่เคยสังเกตเคยไปแอนฟิลด์ทัวร์
ลองดู
แต่ว่าไม่ได้สังเกตว่าเออมันเป็น
ลองสังเกตดูตอนถ่ายทอดสดก็ได้แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาเตะเนี่ย9ใน10เกมเนี่ยลิเวอร์พูลจะบุกจากขวาไปซ้ายก่อนในครึ่งแรก
อืม
อืม
ครึ่งหลังสังเกตดูก็จะบุกจากซ้ายมาขวาก็คือบุกเข้าใส่อัฒจันทร์ฝั่ง The Kop Stand
อื ม
อืม
มันจะมีแบบนี้เพราะนั้น เวลาเลือก
เอาทุกอย่างเอาทุกทางว่าง่าย
ไม่โดยมันคล้ายๆกับว่าเป็นธรรมเนียมแต่ละที่ก็จะมีฝั่งแบบฝั่งเอกของตัวเองอยู่
ๆค่ะ
อืม
ประมาณนี้แล้วก็คู่ต่อสู้ส่วนใหญ่ก็ จะรู้แล้วก็จะให้เกียรติกันประมาณว่าถ้าผมชนะเลือกแดนผมก็
ผมก็เลือกอีกฝั่งหนึ่ง
ผมอาจจะเลือกเขี่ยแค่นั้นเอง
อืม
ลิเวอร์พูลก็จะเลือกแดนบุกเข้าแอนฟิลด์โรดก่อนครึ่งหลังก็จะบุกเข้า
อืม
The Kop Stand แต่ไม่ใช่ทุกเกมนะ
อืม
บางเกมกัปตันทีมเยือนแบบพวกฟิลเนวิลเนี่ยตอนที่เขาไปอยู่เอเวอร์ตันอะไรเขารู้เขาเลยให้ลิเวอร์พูลบุกเข้าใส่
ค่ะ Kop Stand ก่อน
Kop Stand ก่อนเลย
เออแต่ว่า stand นี้น่าจะแล้วเสร็จในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ประมาณนี้ มีนาคม
มีนาคม
ใช่นะครับก็รอติดตามกันลิเวอร์พูลก็จะ แอนฟิลด์ก็จะขยับความจุเพิ่มเป็น 60,000 ที่นั่งตอนนี้ทุกๆเกมที่ผ่านไปในบ้านเนี่ยเงินหายนะ
ค่ะ อืม
คือลิเวอร์พูลเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนผู้รับเหมาเพราะว่าผู้รับเหมาเดิมเขามีปัญหาแล้วก็ต้องล้มไปอ่ะต้องไปเปลี่ยนผู้รับเหมาตอนนี้ก็ได้แล้วแล้วก็สร้างการก่อสร้างเนี่ย
อืม
ก็ จะแล้วเสร็จแล้วก็พร้อมใช้อย่างที่บอกครับเดือนมีนาคมลิเวอร์พูลจะเสียรายได้เนี่ย เกมละ 750,000 ปอนด์นะ ในทุกๆเกมเหย้าตอนนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าแต่คิดว่าตัวเลขตรงนี้น่าจะไปเรียกร้องได้
อืมอ่ะคูณให้หน่อยตอนนี้มัน 44กว่าๆอยากรู้ว่าเสียรายได้เท่าไหร่
อะไรฮะ 33 ล้าน นี่ในวงเล็บให้พี่ละ
อ๋ออ้าวโธ่ หนูก็เปิดเครื่องคิดเลข
นะอ่ะไม่เป็นไร แล้วก็มีเรื่องของจังหวะ VR ของวาตารุเอนโดนะแต่ว่าก็
เอนโด
อืม
ไม่เป็นไรก็คือ มันอาจจะกรรมการจะมองว่าปุ่มสตั๊ดที่มันย่ำลงไปมันต่ำหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะก็แล้วแต่
น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะคือถ้าสูงกว่านี้อีกหน่อยน่าจะโดนใบแดงแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าถามว่ามันอันตรายมันก็เข้าอันตรายเหมือนกันนะ
จังหวะเข้ามันก็เสี่ยงนะ ถ้าแดงก็จริงๆถ้าแดงก็ไม่แปลกนะต่อว่าไหมถ้าดูจากบรรทัดฐานของกรรมการช่วงหลังๆนะ
ใช่ คือเขาก็ไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายคู่แข่งนะแต่ว่าเขามุ่งมั่นที่จะเล่นฟุตบอลแล้วก็โอ้โหไปเล่นอันตรายไปหงายปุ่มอ่ะพูดง่าย
แต่มันเหมือนไงปุ่มใส่
แต่มันก็มีหลายคนที่เอามาเปรียบเทียบกับกรณีหลายๆกรณีว่าหลายกรณีที่โดนใบแดงโดยตรงก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเจตนาทำฟาวล์แต่ว่าด้วยจังหวะของฟุตบอลจังหวะ follow through มันก็มีเหมือนแบบเหมือนไปย่ำไปอะไรเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นโดนใบแดง
ใช่ ก็แบบนี้ ใช่ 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 แต่นี่น่าจะเป็นลักษณะว่าสไลด์เข้าหากันแล้วมันก็อาจจะมันต่ำอ่ะมันจะเรียกต่ำ
ๆครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นะอันนี้ก็แค่เดาใจกรรมการอ่ะ
คือเท่าที่ดูเนี่ยถ้าสูงเหนือตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นไปเนี่ยนะฮะช่วงหลังๆมาไม่มีใครรอด
ก็แดงหมดเนอะ
เออ
อ่ะลิเวอร์พูลนะครับที่น่าสนใจก็คือ9 นัดที่เล่นในแอนฟิลด์ฤดูกาลนี้ทุกรายการเนี่ยชนะรวดแล้วก็ชนะ ไม่ต่ำกว่า1ประตูเลยเอ้ยไม่ต้องบอกว่าไม่ต่ำกว่า2ประตูเลยคือยิงชนะด้วยผลต่าง2ประตูขึ้นไปตลอดซึ่งตรงนี้เป็นสถิติเท่ากับสถิติของสโมสรนะเคยทำเอาไว้เมื่อปี 1980 โอ้โห ก็โอ้โหถ้าทำได้อีกเกมหนึ่งก็เดี๋ยวเกมยาวต่อไปไม่รู้เจอใครเหมือนกันนะฮะ
อืม
โมฮัมเหม็ดซาลาห์มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับ ประตูของลิเวอร์พูลเนี่ย118 ประตู
อืม
ใน 117 นัด
ครับ
ที่แอนฟิลด์ในพรีเมียร์ลีกนะโอ้โห117 นัดมีส่วนกับประตู118 ลูก
อืม
สุดอะ
มากกว่าเกมและประตูนะครับแล้วก็ซาร่าคือนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์
ครับ
ของลิเวอร์พูลที่ยิงได้ทั้ง 6 นัดแรก ตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลที่แอนฟิลด์นะครับ
อืม
โอ้โหตอนนี้ฟอร์มแรงมากขณะที่ ดาร์วินนูนเยส วันเกมนี้เขาได้แอสซิสต์เขาจ่ายให้โมฮัมเหม็ดซาร่ายิง
ค่ะ
เขาก็ทำไป7แอสซิสต์ละ
อืม
ทั้ง7แอสซิสต์เนี่ยเป็นการส่งให้ซาร่าคนเดียวล้วนๆเลย
โอ้โหเป็น
ครับ
นะครับ
คู่หูคู่ใหม่ไหม
ก็ ซาร่าเขาก็พร้อมส่งให้ดาวิน
เอาอะไรดีอะ ซาร่าล่าโมโมนูนเยส
พยายามให้มันคล้องกัน
โมนูน
โมนูนเหรอฟังดูแปลกๆนะโมนูน
โมหนุน
โมนุน ก็ก่อนหน้านี้มีเควินแคมเบลที่จ่ายให้เอียไลท์แล้วก็ทรอยดินี่จ่ายให้โอดิออริกาโล เนี่ยก็จะเป็นเหมือนว่าจ่ายกูจะจ่ายให้แต่คนเนี้ยประมาณนี้ซึ่ง
ค่ะ
สถิติ 7 ประตูเนี่ยไอ้7แอสซิสต์ของดาวินที่จ่ายให้ซาร่าคนเดียวเนี่ยเท่ากับทรอยดีนี่แต่ว่าแคมเบลเนี่ยเขาจ่ายให้เอียนไรท์เนี่ย10นะ
ค่ะ
หมายถึงแอสซิสต์ของตัวเอง10 ครั้งแรกเนี่ยจ่ายให้เอียนไรท์คนเดียวเลยนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่เคยมาชนะที่ลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 1937 ละ
นะฮะคือประตูเนี่ย ลูกที่จักรยานจากอากาศเมื่อสักครู่เนี่ยเสียดายนะไม่เป็นประตูล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ
เนอะ แต่ล้ำชัดอยู่เหมือนกัน
ถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็นนี่สวยเลยนะ
ยิงอย่างสวยฮะ
สวยเลยแล้วก็ยิงไป2ลูกเมื่อวานลูกแรกน่าเสียดายลูกแรกล้ำนิดเดียวใช่ไหม
ฮะ ครับ ลูกแรกล้ำนิดเดียว
พูดถึงซิมิกาสไหมยิง2แอสซิสต์นะ
2 แอสซิสต์ดีนะก็ได้ความมั่นใจเยอะ
ก็มาแทนร็อบโบไหมคะร็อบโบเจ็บใช่ไหม
ใช่
อืม
คือ
คือ
เขาเพิ่งขาดความมั่นใจในช่วงเกมกลางสัปดาห์ไง
จริง จริงชัดเจนเลยเกมกับลูตันก็เหมือนกัน
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา